สิ่งที่ป๋าไม่พอใจหนูสองเรื่องนะ หนึ่ง หนูโกหกป๋า หนูไม่พูดความจริงกับป๋า ป๋าเคยสอนอยู่บ่อยครั้งว่า ถ้าพูดความจริงไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะมีแต่ข้อดี ไม่มีข้อเสีย ป๋ารับได้หมด แต่ถ้าโกหก ไม่ว่าจะโกหกเรื่องอะไรก็แล้วแต่ จะมีแต่ข้อเสียจะมีแต่โทษของการโกหก และหนูก็ได้รับโทษ ของการโกหก ไปแล้ว และถ้ายังมีการโกหกอีก หนูก็จะได้รับบทเรียน แห่งการโกหก นอกจากเรื่องโกหก อีกเรื่องหนึ่งที่ป๋าไม่พอใจ ก็คือหนูแอบไปกันไปกับมัน สองคน ป๋าไม่อนุญาต แต่ป๋าอนุญาตให้คบกันได้ ป๋าอนุญาตให้คุยกันได้ แต่ป๋าต้องรู้จักนิสัยของมันก่อน ป๋าต้องรู้จักก่อนว่ามันเป็นคนยังไง มันเป็นคนดีหรือไม่ดี หนูไม่ต้องมาบอกป๋าว่ามันดี ป๋าดูเองป๋าดูเป็น หนูต้องพามันมาให้ป๋ารู้จัก หนูคบได้ สามารถคุยได้คุยทางโทรศัพท์ได้ ห้ามออกไปข้างนอกด้วยกันเด็ดขาด นอกจากรู้จักเจอกันในโรงเรียน ได้แค่นั้น เมื่อถึงเวลาป๋าจะอนุญาตเอง ตอนนี้ยังไม่ถึงวัยของหนู ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา เมื่อป๋าแน่ใจป๋าจะปล่อยเอง ป๋าจะปล่อยให้ไป เที่ยวกันสองคนได้ถ้าป๋าแน่ใจ โอเคไหม ตามนี้นะ ถ้าหนูทำตามที่ป๋าพูดได้ ป๋าก็จะให้ตามสัญญาที่เคย บอกว่าถ้าหนูทำได้ป๋าก็จะให้ และที่สำคัญคือ มีแฟนนะมีได้ แต่ต้องตั้งใจเรียน มีแฟนแล้วต้องตั้งใจเรียน ไม่ใช่มีแฟนแล้ว การเรียนตกต่ำติดรอติดศูนย์ มีแฟน แล้วต้องช่วยกันตั้งใจเรียน ตั้งใจกันทำมาหากินในอนาคต ไม่ใช่มีแฟนแล้วการเรียนเสียถ้าอย่างนั้นไม่ได้ป๋าจะไม่ให้คบกันเลย